นวนิยายเสียงเรื่อง หัวใจเสือ ประพันธ์โดยเพชรดาเฟื่องอักษร บทที่ห้า ยายส่งแค่นี้แหละหลาน ยายคำยกมือซ้ายปาดเหงื่อบริเวณใบหน้า สองตามองหนุ่มสาวอย่างไม่ห่วงใยแต่อย่างใด ขอให้หลานๆโชคดีมากๆเลยนะ สไลโสพินเดินมาใกล้ ยกมือทั้งสองทำความเคารพ ใบหน้าของหญิงสาวปรากฏริ้วรอยกังวลมากกว่าจะดีใจ วันนี้เธอกับธนชัยจะไปจากที่นี่ ตามเส้นทางที่หญิงชราชี้ให้ไป จะร้ายจะดีก็ไม่อาจเดาได้ แต่หญิงสาวสังหรณ์ใจลึกๆ ว่าคงไม่พ้นที่นี่แน่ ทำไมถึงสังหรณ์แบบนั้นก็ไม่รู้ เลยรู้สึกไม่สบายใจเลย หนูลายายตรงนี้เลยนะคะ ไหว้พระนะหลาน ขอให้บุญรักษาเถอะแม่คุณของยาย นางลูบผมของสไลโสพินอย่างเบามือ ธนชัยเอ่ยออกมาว่า ผมหวังว่าจะได้กลับมาหายายอีกในวันหนึ่งข้างหน้า ยายจงรอผมนะครับ แววตาของนางเหมือนจะเปล่งประกายจ้าแวบหนึ่ง แต่แล้วก็สงบดังเดิม รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าที่เหี่ยวย่นนั้นทั้งใบหน้า ยายรอหลานสองคนแน่นอน ตั้งแต่หลานลับไปจากสายตานั่นเชียว สไลโสพินเดินมาเกาะแขนธนชัย แววตาที่มองศพเขา ดูอ่อนโรย คล้ายคนไม่มีความหวังใดๆคอยอยู่เบื้องหน้า เราไปกันเถอะค่ะ ไปสิจ๊ะ เขายิ้มปลอบประโลม และหันกลับพากันเดินวนไปตามเส้นทางที่รกเรื้อ มีหญ้าที่ไม่เคยพบเห็นขึ้นอยู่ตลอด จนเต็มแนวทางเดิน มันมีใบที่คมจัด และแต่ละใบก็มีแต่ขนเต็มไปหมด ความสูงของมันเกือบท่วมเอวเลยทีเดียว กิ๊กว่ามันยังไงอยู่นะคะ เมื่อเดินมาจนไกลแล้ว หญิงสาวจึงเงยหน้าพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงที่ไม่ดังนัก เพราะต่างก็เกาะแขนกันไปตลอดเวลา ยายคำอ่ะเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เราไม่เข้าใจ คุณว่าแบบกิ๊กไหม ชายหนุ่มผงกศีรษะ เขาเองก็รู้สึกแปลกๆเช่นเดียวกับสไลโสพิน ยายคำเหมือนเงาที่ดำมืด แฝงอยู่ในม่านสีขาวสะอาด เขาอ่านยายคำไม่ออกว่าหวังดีหรือหวังร้ายกันแน่ กับทั้งเขาและคนรัก แม้ปากนางจะเจรจาด้วยดี แต่บางครั้งแววตาของนางก็ดูเหมือนจะมีอะไรซ่อนอยู่ แต่ก็ช่างเถอะกิ๊ก เราพ้นแก่มาแล้วนี่ ตั้งใจเดินเข้าเถอะ พ้นป่านี่เราคงพบภูเขานะ ผมเห็นอยู่ลิบๆ จะพ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ป่านี่ก็รกเหลือเกิน ยิ่งเดินก็ยิ่งรก นี่ขนาดกิ๊กนุ่งกางเกงยีนนะคะ ยังรู้สึกว่ามันบาดเอาเลย อดทนเถอะกิ๊ก เราไม่มีทางเลี่ยงเลย หากกิ๊กเหนื่อยมาก เรานั่งพักกันก่อนก็ได้นะ ข้างหน้ามีร่มไม้ใหญ่ มีนกด้วยนะ คงไม่มีอันตรายหรอกผมว่า ลงว่านกบินเล่นกันแบบนั้น สายตาของธนชัยทอดไปเบื้องหน้า และสไลโสพินก็มองตามไป แล้วเธอก็เห็นต้นไม้ใบหนาขนาดใหญ่ เด่นตระหง่านอยู่ไม่ไกลนัก ร่มเงาของมันคงทำให้การนั่งพักกลางวันสบายขึ้นหน่อย เท้าพาหญิงสาวและชายหนุ่มก้าวตรงไปอย่างไม่ย่อท้อ จุดหมายคือร่มเงาไม้ต้นนั้น และทั้งสองก็ไปจนถึงในเวลาต่อมา อะไรกันเนี่ย ม่านตาของสไลโสพินเบิกกว้าง หญิงสาวอุทานอย่างตกอกตกใจต่อภาพเบื้องหน้า ธนชัยเองก็ยืนตะลึงงัน เขาพูดไม่ออกเลยกับเหตุการณ์ที่เขาได้พบ คุณพระช่วยด้วยเถอะ สไลโสพินพูดออกมาในที่สุด ทำไมจึงเป็นแบบนี้ไปได้ ยายเขาแกล้งเราเหรอเนี่ย ภาพเบื้องหน้าที่หนุ่มสาวทั้งสองเห็น คือกระท่อมขนาดใหญ่ที่ปลูกอยู่ท่ามกลางดงกล้วย และมันคือกระท่อมของยายฝ้ายคำนั่นเอง ทั้งสองไปจากที่นี่เมื่อเช้านี้ และเวลานี้ก็ใกล้ค่ำเต็มทนแล้ว การเดินทางไปตามหนทางที่นางฝ้ายคำชี้บอก เป็นไปอย่างลำบากแสนสาหัส แต่แล้วเมื่อการเดินทางสิ้นสุด เท้าพาทั้งสองก้าวพ้นป่า แต่สิ่งที่เห็นเบื้องหน้าคือกระท่อมหลังเดิม สไลโสพินเข่าอ่อน หญิงสาวจำไม่ผิดหรอก นั่นน่ะ กระท่อมของนางฝ้ายคำคนนั้น กิ๊ก ชายหนุ่มโอบกอดร่างบางนั้นไว้กับตัวเองแนบแน่น เราต้องอยู่ที่นี่แล้วล่ะ ที่นี่ ที่นี่เหรอคะ แม้หูตาจะลายไปแล้ว เพราะลมออกหูดังอื้ออึง แต่สไลโสพินก็ยังแลเห็นนางคำเดินออกมาจากรั้วกระท่อม ใช่จ้ะ ยายนะยาย ทำไมทำเราได้ แกอาจจะแกล้ง หรือไม่แกล้งก็ได้นะกิ๊ก แต่ผมว่าแกต้องมีเหตุผลแน่นอน เราอยู่กับแกต่อไปเถอะนะกิ๊ก เราคงต้องรู้สักวันว่าเพราะอะไร นางคำเดินมาถึงพอดี ทั้งสองจึงหยุดพูดจากันโดยอัตโนมัติ พ่อคุณแม่คุณ กลับมาทำไมกันอีก สีหน้าของนางเรียบปกติ ไม่มีแววพิรุธแต่อย่างใด มีแต่แววตาที่ยังฉายแววอ่อนโยนอยู่ เราไปไม่พ้นยายแล้ว หญิงสาวซับเหงื่อที่ใบหน้า ทั้งๆที่อากาศเริ่มเย็น แต่หญิงสาวก็มีเหงื่อผุดพราว ราวกับว่า อากาศยามนั้นร้อนจัด คงต้องขอยายอยู่ไปก่อน ชายหนุ่มถอนใจยาวๆออกมา ยายจะรังเกียจเราไหมครับ ยายคำนิ่งไปนานทีเดียว ขณะที่แกหันหลังไปทางกระท่อม แล้วพูดโดยไม่หันหน้ามา ยายยินดีมาก อยากให้หลานอยู่กับยายจนตายเลยล่ะ หนุ่มสาวต่างมองหน้ากัน แล้วเมื่อยายคำก้าวเดินไปข้างหน้า ต่างก็พากันเดินตามไปเงียบๆ สังหรณ์ของสไลโสพินไม่ผิดพลาดเลย หล่อนได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง อย่างที่สังหรณ์แต่แรก แล้วนี่จะอยู่นานสักแค่ไหน อนาคตจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ หญิงสาวชำเลืองมองคนเดินข้างเคียง ความอบอุ่นกำลังซาบซ่านทั้งหัวใจ จะเป็นอะไรไปเล่า ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เธอก็อยู่ได้เสมอเมื่อมีเขา ดีซะอีก อยู่ที่นี่ไม่มีอุปสรรคอะไรเลย คุณหญิงอุไรรัตน์นั่งเหม่อลอยอยู่บนเตียงภายในห้องนอนส่วนตัว หมอที่มาตรวจดูอาการตามปกติออกไปนานแล้ว แต่คุณหญิงยังคงนั่งอยู่แบบนั้น จนท่านรัฐมนตรีที่เดินออกไปส่งหมอที่หน้าประตูห้อง กลับเข้ามาตกใจ คุณหญิง คุณหญิงคะ พยาบาลใส่ชุดขาวที่เพิ่งเดินออกมาจากห้องน้ำก็ตกใจเช่นกัน เร็ว คุณพยาบาล ท่านรัฐมนตรีเสียงสั่น ความจริงคุณหญิงนอนป่วยมานานแล้ว ป่วยเพราะเป็นโรคทางจิตใจ ตั้งแต่ธนชัยลูกชายคนเดียวเดินหายไป ท่านก็เอาแต่นอนตรมใจมาจนวันนี้ นานนับเดือนแล้ว คุณหญิง ท่านเขย่าไหล่ภรรยาเบาๆ นี่ฉันนะคุณหญิง จำฉันได้ไหม ท่าน แววตาที่เหม่อลอยไป เริ่มเคลื่อนไหว และกระพริบติดกันหลายครั้ง ท่านเหรอคะ ได้ได้ความว่ายังไงบ้าง ตามหาลูกเราพบหรือยัง ลูกของเราน่ะ โธ่คุณหญิง ท่านรัฐมนตรีรำพึงออกมา ฉันก็พยายามแล้วนะ คุณหญิงใจเย็นๆหน่อยสิ ใจเย็นๆ ตั้งสติเอาไว้ให้มั่น อย่าคิดในทางร้ายๆ ลูกเราไม่ตายแน่ ไม่ตาย คุณหญิงอุไรรัตน์น้ำตาล่วงไหลพร่างพรู ความเป็นแม่ที่รักลูกมาก ทำให้นางทรุดโทรมลงทั้งใจและกาย วัยสี่สิบห้าของท่านยังเปล่งปลั่ง เพราะความอยู่ดีกินดีมาตลอด อีกทั้งนางยังเป็นคนสวยมาตั้งแต่เกิด ทำให้ท่าน เป็นคุณหญิงที่สวยที่สุดในบรรดาคุณหญิงภรรยานายทหารระดับนายพล และภรรยารัฐมนตรีหลายคนต่างยกนิ้วให้คุณหญิงอุไรรัตน์มาตลอด แต่ในวันนี้คุณหญิงแลดูเหมือนผู้หญิงแก่คนหนึ่งที่หาความงามไม่พบเลย ผมที่เคยเซ็ตอย่างงดงาม เวลานี้ดูยุ่งเหยิงรุงรัง หน้าตาที่ไร้เครื่องสำอางก็ดูซูบซีด เขาไม่ตาย แต่เขาทำไมไม่กลับมาบ้านล่ะคะ ทำไมเขาไม่กลับมาหาเรา ทำไมเขาไม่กลับมาหาพ่อหาแม่ เขาอาจจะคงกลับไม่ได้ ท่านพยายามที่จะหาคำตอบที่ดีที่สุดให้กับภรรยา เพราะป่านั้นมันกว้างใหญ่ เสือสางมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่ามันกัดลูกของฉันกินไม่เหลือซากแล้ว พูดมาถึงตรงนี้ น้ำตาที่หยุดไหลก็รินลงมาอีก ตั้งแต่ลูกชายหายไป ท่านร้องไห้อยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ทั้งนั่งร้องนอนร้อง จนจิตใจแห้งโหยไปหมดแล้ว นอนเถอะคุณหญิง ท่านรัฐมนตรีโอบไหล่ภรรยาไว้ แล้วรั้งร่างให้เอนนอนลง และคุณหญิงก็ไม่ขัดขืน เพราะไม่มีแรงนั่นเอง เขาต้องกลับมาหาเราแน่ จริงๆนะคะ วันนี้ธนบัตรก็ไปเมืองกาญอีก เขาคงจะได้ข่าวจากทางโน้นบ้าง ดอกเตอร์อาทิตย์ก็พาลูกศิษย์ไปค้นหา ช่วยกันหลายฝ่าย ไม่นานเราก็ได้ข่าวลูกแน่ เจ้าประคุณ ขอให้คุณพระคุณเจ้า คุ้มครองภัยให้ลูกฉันด้วยเถิด ท่านรัฐมนตรีดึงผ้าแพรมาคลุมให้ภรรยาเรียบร้อย จึงเดินกลับออกไปจากห้องนั้น ปล่อยให้พยาบาลที่จ้างมาพิเศษดูแลต่อไป ค่ำวันนั้น ธนบัตรปฐมพร ขับรถคันใหญ่เข้ามาในบ้านของพี่ชายด้วยจิตใจที่หลิงโลด เขาเพิ่งกลับจากเมืองกาญในการติดตามค้นหาหลานชายที่หายไปในครั้งนี้ เขาเป็นตัวตั้งตัวตีอย่างเต็มที่ กิจการงานส่วนตัวอะไรก็พักเอาไว้ก่อน ที่สำคัญมากคือบริษัทขนส่งสินค้าเข้าออกของเขานั้น ก็ได้ให้ภรรยาดูแลแทน กิ่งแก้วเป็นคนเก่งอยู่แล้ว เขาเชื่อมือภรรยาเขามากทีเดียว เพราะกิ่งแก้วเรียนมาสูง และจบทางด้านนี้มาโดยเฉพาะ ตัวเขาเองนั้นจบแค่มัธยมปลาย สมองเขาไม่รัก ไม่สนใจการเรียนเลย ไม่เหมือนพี่ชายเขา ธนชาติเรียนจบโทจากฝรั่งเศส เรียนการปกครอง และเขาก็ได้มาเป็นรัฐมนตรีในปัจจุบัน ตั้งแต่พี่ชายได้เป็นรัฐมนตรี ธนบัตรก็เหมือนมีเงาอันทรงอำนาจทาบเป็นบารมีติดตัวมาตลอด แม้เขาจะดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการค้า แต่ทุกอย่างก็เป็นไปได้ดี เพราะเงาบารมีของพี่ชายนั่นแหละ จอดรถเรียบร้อยแล้ว ธนบัตรก็เดินขึ้นบันไดสามขั้นนั่น เข้าไปในตัวตึกทรงโรมัน อันงามสง่าของบ้านปฐมพร พี่ชายเขาสร้างบ้านหลังนี้ก่อนจะได้เป็นรัฐมนตรี ตอนนั้นพี่ชายเขาเริ่มลงสนามการเมืองแล้ว พี่สะใภ้เขาคือคุณหญิงอุไรรัตน์นั้น มีปู่ชวดเป็นถึงเจ้าพระยา ฐานะก็มั่งคั่งซะจนน่าอิจฉา บ้านหลังนี้นัยยะว่าได้เงินจากทางบ้านของคุณหญิงอุไรรัตน์เกือบทั้งหมด เพราะลำพังธนชาติกับเขานั้นมีแต่ตัวเท่านั้น ฐานะทางบ้านของเขาไม่ดีนัก พ่อแม่เป็นเพียงเจ้าของโรงสีเล็กๆที่จังหวัดพิษณุโลก ทรัพย์สมบัติก็มีเพียงเงินทองที่พอจะส่งเสียลูกเรียนได้สูงที่สุดเท่านั้น เมื่อไม่นานมานี้ ปู่ชวดของคุณหญิงอุไรรัตน์สิ้นไป ทรัพย์สมบัติถูกแบ่งแยกให้ลูกอย่างทั่วถึง และคุณหญิงอุไรรัตน์พี่สะใภ้เขานั้นได้มามากมายทีเดียว ทั้งเงินสดเป็นสิบล้าน ตึกแถว ที่ดิน และเพชรทองอีกตั้งเป็นหีบ ธนบัตรจึงเพิ่มความรักเคารพพี่สะใภ้คนนี้มากกว่าเดิมหลายเท่าทีเดียว มาแล้วเหรอคุณบัตร คุณหญิงอุไรรัตน์นั่งอยู่บนเก้าอี้บุนวมนุ่ม ภายในห้องนั่งเล่น ท่านนั่งรอคอยน้องสามีอย่างใจจดใจจ่อ ได้ข่าวหลานบ้างไหม นั่งก่อนนายบัตร ท่านรัฐมนตรีเอ่ยกับน้องชาย แล้วค่อยๆเล่าไป เจอไหม พบไหม คุณหญิงดูจะร้อนรน แม้ในทุกครั้งที่ธนบัตรมา จะได้รับแต่ข่าวคราวที่ล้มเหลว ผิดหวัง ในการรอคอยซะทุกครั้ง แต่นางก็ยังคงหวัง หวังว่าจะได้พบลูกชายคนเดียวของท่าน ธนชัยปฐมพร บทที่หก เกือบแล้วครับ คุณพี่หญิง ธนบัตรยิ้มให้พี่สะใภ้อย่างประจบ ที่จริงเขาอายุไล่เลี่ยกับคุณหญิงอุไรรัตน์นั่นแหละ แต่เขายังดูหนุ่มแน่นแข็งแรง เพราะผู้ชายย่อมได้เปรียบผู้หญิงในเรื่องสุขภาพร่างกาย ผู้หญิงแก่เร็ว เป็นมาอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไร และก็เป็นแบบนี้จริงๆเสียด้วย ธนบัตรมีลูกกับกิ่งแก้ว ผู้เป็นภรรยาสองคน สลาวลักษณ์กับอัครพล อายุรุ่นเดียวกับธนชัย และยังศึกษาอยู่ระดับมหาวิทยาลัยทั้งคู่ เกือบยังไง ฉันฟังไม่เข้าใจ คุณหญิงขมวดคิ้ว พยายามจะตีความหมายของคำพูดนั้นให้กระจ่าง แต่ไม่กระจ่างในทันทีทันใด ไหน พูดให้ฟังชัดๆหน่อยสิคุณ คือเราพบรอยเท้าสองคู่ แถวชายป่าด้านติดกับพม่า เรามั่นใจว่าเป็นรอยเท้าคนแน่นอน และเข้าใจว่าเป็นนายชัยแน่ เพราะรอยเท้านั้นเป็นรอยรองเท้าผ้าใบทั้งสองคู่ แต่คู่เล็กคู่หนึ่งแล้วก็ใหญ่คู่หนึ่ง แสดงว่าสองคนนั่นแน่ๆ หนูสไลโสพินกับนายชัยของเรา งั้นเหรอ แล้วไง เราตามไปเรื่อยๆ จนพบหมู่บ้านร้าง ไม่มีคนอยู่เลย ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนหมด แต่มีอยู่หลังหนึ่ง ซึ่งมีคนอยู่แต่แก่มากแล้ว แกบอกว่าไม่เคยพบเห็นใครผ่านมาทางนี้เลย แกอยู่ที่นั่น เพราะห่วงศพลูกสาวที่แกฝังไว้หลังบ้าน พวกเรายังไปดูหลุมศพเลยครับ และก็เลยหมดหวัง พบกับนายชัยที่หมู่บ้านร้างนั่น แล้วเขาไปไหนล่ะคุณ ทำไมไม่ตามเขาให้พบก่อน จึงค่อยกลับ โธ่ พบรอยเท้าแล้ว น่าจะได้พบตัว พวกคุณนี่แย่จังเลย คุณหญิงร้องออกมาอย่างผิดหวัง เสียใจ และท่าทางจะโมโหเอามากๆ ก็เราพยายามกันแล้วนะครับ ธนบัตรหน้าเจือนไป รู้ว่าพี่สะใภ้โมโหแน่ เลยเอาใจไว้ก่อน เริ่มด้วยการเอาน้ำเย็นเข้าลูบ พยายามอย่างที่สุด ตามหาเขาทุกซอกทุกมุม แต่ไม่เจอเขาแม้แต่เงา เราก็เลยต้องกลับ ขวาน้ำเหลวตามเคยละสิ ไม่เอานะ คุณหญิง อย่าเอะอะไปเลย นายบัตรมันก็ไม่ได้แกล้งเรานะ มันก็ทำอย่างดีที่สุดแล้ว ป่าเมืองกาญจน์มันแคบๆซะที่ไหนกันล่ะ เราต้องอดทน คุณหญิงอุไรรัตน์อึ้งไป น้ำตาคลอสองเบ้าตา เพราะความรู้สึกเสียใจ อาลัยรักในตัวบุตรชายที่หายสาบสูญไปแรมเดือนแล้ว ลูกแม่ คุณพี่หญิงครับ ธนบัตรลดกายลงจากที่นั่ง เขาคลานผ่านพี่ชายไปหาพี่สะใภ้ ผมขอโทษ ขอโทษจริงๆ ที่วันนั้น ผมยังนำหลานมาให้คุณพี่หญิงไม่ได้ คุณหญิงยกผ้าขึ้นซับน้ำตา แล้วเมื่อไหร่ล่ะคุณบัตร เมื่อไหร่คุณจะพบหลานสักที หรือว่าฉันจะตายไปซะก่อน ไม่หรอกครับ โธ่ คุณพี่ทำไมพูดแบบนั้น แล้วเมื่อไหร่คุณจะไปอีก คุณหญิงถามใหม่ แววตาค่อยดีขึ้นกว่าเดิม ท่านอยู่ด้วยความหวัง หวังว่าจะพบลูกที่เป็นที่รักยิ่งของตน ผมจะยังไม่ไปในช่วงนี้หรอกครับ คือผมจะรอให้ทางนั้นกลับกันมาก่อน ใครเหรอ ด็อกเตอร์อาทิตย์ครับ เวลานี้ท่านอยู่ที่นั่น ตั้งเต็นท์กันอยู่ ท่านไปกับอาจารย์สุนินยากับคณะอีกห้าคน ด็อกเตอร์อาทิตย์เหรอ ท่านรัฐมนตรีเอ่ยขึ้นบ้าง ดูเขาจะไปเกือบทุกอาทิตย์เลยนะ ครับ ท่านไปสองครั้ง สามครั้งนี้แล้ว เว้นไปเพียงอาทิตย์เดียวเท่านั้น ดูท่านเป็นห่วงตาชัยมากทีเดียว อะไรน่ะไม่อะไรหรอก คุณหญิงพูดออกมาอย่างสับสน ฉันไม่ต้องการให้ลูกฉันไปกับนางเด็กกิ๊กนั่นสองต่อสองจริงๆนะคะท่าน ฉันกลัวสองคนนั่นจ้า คุณหญิงอย่าพูด แล้วก็อย่าคิดมากเรื่องนี้เลย อะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิด เราจะมานั่งห้ามไม่ให้สิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดมันไม่ได้ แล้วฟังฉันนะคุณหญิง เด็กกิ๊กนั่นก็เป็นเด็กดี แม้ว่าเขาจะมาจากภูมิกำเนิดที่ไม่ดีก็ตาม เขาเลือกเกิดไม่ได้ คุณหญิงเม้มปาก และไม่พูดอะไรออกมา นายบัตรมานี่เถอะ ตามฉันไปที่ห้องพระนะ ครับผม ธนบัตรลุกขึ้นตาม เขามองหน้าพี่สะใภ้แวบหนึ่งก่อนจะก้าวตามพี่ชาย เดี๋ยวก่อน คุณบัตร คุณหญิงอุไรรัตน์เรียกฝ่ายนั้นไว้ ครับผม มีอะไรจะให้ผมรับใช้อีกเหรอครับ ผมยินดี เอาหลานมาให้ฉันได้ไหม หลาน เออ ธนบัตรทำสีหน้ากังวลและคนสับสน เขาไม่แน่ใจเท่าไหร่นักกับคำพูดของพี่สะใภ้ผู้สูงศักดิ์ ฉันหมายถึงยายปลากับตาปู ลูกของคุณนั่นแหละ ขอมาให้ฉันเถอะ ฉันเงียบเหงาเหลือเกิน ได้เลยครับ สีหน้าสีตาของธนบัตรยินดีอย่างเห็นได้ชัด นี่คือสิ่งที่เขาต้องการ วูบหนึ่ง เขาคิดถึงธนชัยผู้เป็นหลานชาย ถ้ามันล้มหายตายจากไปซะก็คงดี ตายไปซะ ให้เสือสางในป่าก็ได้ กัดกินมันอย่าให้เหลือแม้แต่ซาก แก้ว แก้วจ๋า เสียงของธนบัตรไม่เบาเลย เขาเสียงดังเหมือนตะโกน จริงๆแล้ว ธนบัตรติดนิสัยพ่อค้ามาตั้งแต่เกิด เขาชอบเสียงดังๆมันถึงจะสะใจ เขาไม่ชอบการพูดจาแบบบ้านพี่ชายเลย ต้องดูระมัดระวัง ตั้งแต่เจ้านายยันบ่าวไพร่ ทุกคนต้องพูดไพเราะเสียงเบา และมารยาทต้องเรียบร้อยที่สุด เขาเห็นแล้วก็อึดอัดซะทุกครั้ง แก้ว ปู่เอ้ย แม่ลูกไปไหนกันหมดเว้ย แล้วคำว่าโว้ยก็ตามมา เมื่อเขาก้าวเข้ามาจนถึงห้องโถงในบ้าน แล้วยังไม่พบใคร อะไรกันคุณ อะไรกัน กิ่งแก้วโผล่มาจากด้านหลังบ้าน หล่อนเพิ่งจะดูแลอะไรต่างๆเรียบร้อย แล้วเตรียมตัวขึ้นชั้นบนตามประสาแม่บ้านที่ต้องทำงานคนเดียว ไม่มีคนใช้มาคอยช่วย กิ่งแก้วทำงานทั้งนอกบ้านและในบ้าน เมื่อก่อนมีบริวารมากหน้าหลายตา แต่ทุกคนก็ทนสลาวลักษณ์ไม่ได้ ทั้งอัครพลและสลาวลักษณ์เป็นเด็กเกเรมาตั้งแต่เล็กๆ ยิ่งโตขึ้นนิสัยก็ไม่เปลี่ยน ที่บ้านนี้จึงไม่มีคนรับใช้ เพราะเหตุนี้นี่เอง มีเพียงแม่ครัวคนเดียวที่มาเช้าเย็นกลับ และแน่นอนว่าเงินเดือนแม่ครัวคนนั้นมากโข พอที่จะทนทำงานและทนให้สลาวลักษณ์กับน้องชาย โขกสับได้ตามใจสะดวก ถูกลอตเตอรี่หรือไงกันคะ แก้ว มานี่เร็วมานี่ เราโชคดีแล้วนะ เขากวักมือเรียกภรรยายิ่งกว่าถูกหวยอีก คุณพ่อคะ เสียงลูกสาวดังมาจากชั้นบน หล่อนได้ยินเสียงบิดาแว่วๆ ตอนนั้นหล่อนอยู่ชั้นบนภายในห้อง กลับมาแล้วเหรอคะ ยายปลา ลงมาเร็ว วันนี้พ่อมีข่าวดีจะมาแจ้งให้แก่ทุกคนนะ เขาเงยหน้าขึ้นมองลูกสาว ประกายตาสดใสอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเลย ในปูไปไหนล่ะ ออกไปตีเทนนิสกับเพื่อนค่ะคุณพ่อ ป่านนี้ยังไม่กลับเลย ไหนว่าคุณพ่อมีข่าวดีอะไรจะบอกเอ่ย หล่อนวิ่งมาเกาะแขนบิดาไว้คนละข้างกับมารดา คุณป้าหญิงเขาขอลูกกับพ่อ ที่สุดเขาก็กล่าวออกมาด้วยหน้าตาที่บ่งบอกว่ามีความสุข หืม คุณป้าหญิงน่ะเหรอคะคุณพ่อ ใช่จ้ะ คุณป้าหญิงของลูก เดี๋ยวค่ะคุณ เล่าให้ละเอียดสิว่าเรื่องมันเป็นมายังไง แล้วอยู่ๆจะมาขอลูกฉันไปทำไม ฉันไม่ให้ลูกฉันไปหรอกนะ กิ่งแก้วนี่โง่อีกละ ธนบัตรเริ่มที่จะหงุดหงิด ไม่ชอบใจที่ภรรยาเขานี่บางครั้งก็โง่ บางครั้งก็ฉลาด อย่างเรื่องนี้ไม่น่าโง่ ก็โง่เสียจนน่ารำคาญ เอ๊ะ เรื่องอะไรมาว่าฉัน กิ่งแก้วละจากแขนสามี ท่าทางบ่งบอกว่าไม่ชอบใจเหมือนกัน ที่สามีมาว่าเอาแบบนี้ นี่แก้ว ฟังสิ คุณพี่หญิงเขาคิดถึงลูกเขา นายชัยมันหายไป เป็นเดือนแบบนั้นแล้ว ก็คงคิดว่ามันตายแล้วนั่นแหละ เพราะหากันไม่พบสักที คุณพี่หญิงก็เจ็บออดๆแอดๆ ท่านอยากได้หลานไปดูแล ผมว่าดีนะแก้ว อีกหน่อยทรัพย์สมบัติของคุณพี่หญิงทั้งหมดก็ต้องตกเป็นของลูกเราแน่นอน ให้เขาไปเถอะ เราจะได้ไม่มีภาระ เย่ไม่เอาหรอก สลาวลักษณ์ทำหน้ายุ่งยุ่ง จริงๆแล้ว หล่อนไม่ชอบป้าสะใภ้ตรงที่เจ้าระเบียบ และที่บ้านนั้นก็มีแต่สิ่งที่หล่อนไม่ชอบ หล่อนวางตัวอย่างที่บ้านนี้ไม่ได้เลย ปลาไม่เอาแน่ คุณป้าหญิงดุจะตาย แต่ลูกต้องไป ธนบัตรเสียงดังอีกแล้ว เขาไม่ชอบให้ใครมาขัดใจเขา แม้แต่ลูกนี่ก็เถอะ นี่เป็นคำสั่งพ่อนะ ฉันก็ว่าดีเหมือนกันนะคุณ ให้ยายปลากับตะปูไปทั้งสองคนนั่นแหละ ฉันเองก็คิดว่าหลานชายนั่นคงไม่กลับมาละ นี่ไม่ได้แช่งหลานคุณนะคะ ตามรูปการมันน่าจะเป็นแบบนั้น ผมก็คิดอย่างนั้น คนหายไปเป็นเดือนๆในป่าดงดิบนั่นน่ะ จะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงกัน คุณพี่หญิงท่านไม่มีลูกหลานที่ไหนอีก นอกจากสองคนนี้เท่านั้น สลาวลักษณ์ละจากแขนบิดา เดินไปนั่งหน้ามุ่ยอยู่มุมหนึ่งของห้อง ท่าทางนั้นบอกว่าไม่เอาด้วยนะงานนี้ กิ่งแก้วมองตามลูกสาวไป พร้อมกับคิดในใจว่า สงสัยจะต้องกล่อมกันนานซะหน่อย สำหรับสลาวลักษณ์ ก่อนที่ใครจะกล่าวอะไรออกมา ก็มีเสียงรถแล่นเข้าประตูบ้านมา เป็นรถของอัครพลนั่นเอง ในบ้านนี้มีรถสามคัน ธนบัตรใช้รถเบนซ์สีงาช้าง กิ่งแก้วใช้โตโยต้า ส่วนอีกคันหนึ่งเป็นรถสปอร์ตสีแดงเพลิง ซึ่งสองคนพี่น้องนั้นแบ่งกันใช้ แน่ ตะปูมาแล้ว กิ่งแก้วว่าพลางชะเง้อคอมอง ขณะที่ธนบัตรมองนาฬิกาที่ข้อมือ มันบอกเวลาสามทุ่มครึ่งพอดิบพอดี เขายิ้มออกมาได้นิดนึง หมู่นี้ตะปูกลับบ้านไม่ดึกนะ ยายปลา พ่อดีใจที่ลูกๆดีขึ้นบ้าง เดี๋ยวก็ออกอีกหรอกค่ะ เอาอะไรกับพี่ปู เขาชอบไปผับที่อเวนิว เห็นว่ามีดารามาเยอะแยะที่นั่นน่ะ นี่ก็คงจะต้องออกไปอีกแน่ เพราะกลับบ้านไม่ดึก สลาวลักษณ์ว่าพลางมองไปที่ประตู ที่นั่นพี่ชายกำลังก้าวเข้ามาอย่างรีบเร่ง สวัสดีครับทุกๆคน แหม อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเชียวนะครับ เมื่อเห็นว่ามีคนอยู่ในนั้นเขาก็ยิ้มร่าเข้ามา ท่าทางร้อนรนค่อยหายไป เมื่อเห็นบิดามารดามองอยู่แล้ว ยังไงเขาก็เกรงใจท่านอยู่บ้าง คุณพ่อสุดที่รัก เขาปราดไปหาท่านจนถึงที่ แล้วเกาะเข่าเอาไว้ เหนื่อยไหมครับ อย่ามาทะเล้นกับพ่อนะนายปู ธนบัตรมองหน้าตาท่าทางของลูกชายคนเดียวอย่างรักใคร่ใยดี ปากดุลูกชายเป็นประจำ แต่ลูกก็รู้ว่าที่พ่อดุนั้นไม่เคยจริงจังเลย พ่อรักเขามาก เพราะเขาเป็นลูกชายคนเดียวที่ท่านรักมาก โธ่คุณพ่อ เดี๋ยวเถอะ พ่อจะฉีดหัวส่งเลย อ้าว คุณพ่อ ไงพูดแบบนี้ล่ะครับ ผมมีความผิดอะไรไม่ทราบ พ่อเขาพูดเล่นนะลูก กิ่งแก้วหัวเราะออกมาเบาๆ คืออย่างนี้นะจ๊ะ พี่ชายของปูหายไปแบบนี้ ใครๆก็ว่าตายไปแล้วทั้งนั้น คราวนี้คุณป้าหญิงของเราน่ะ ท่านก็เลยขอลูกปูลูกปลาของแม่ไปเป็นลูกเขาน่ะ แทนลูกชายที่หายไป เราสองคนน่ะโชคดีแล้วนะจ๊ะ ชัยโย อัครพลกระโดดจนตัวลอย ผมจะได้เป็นลูกรัฐมนตรีแล้ว ดีใจจังเลย นี่ผมไม่ได้ฝันไปนะครับคุณแม่ จบบทที่หก